หลังคาสังกะสีออกทั้งแถบวิ่งเก็บกันวุ่นกลางดึก เซ่นฤทธิ์พายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรงฝนตกหนักพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงนะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็น ประเทศไทยทางตอนบนระลอกต่อไป 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และแนวโน้มสภาพอากาศในอีก 10 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และลมหนาวจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ได้เริ่มขึ้นแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่าย กลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนตัว จากบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนกลางและฝั่งตะวันตก มาที่บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานี ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นบางจุดที่มีฝนตกหนัก บางจุดมีฝนปานกลาง ซึ่งนะครับแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่ส่งเข้ามานะครับ ซึ่งภาพเหตุการณ์แรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ ตั้งแต่ 1 นาฬิกาที่ผ่านมา 4 กุมภาพันธ์ 2567 สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับชาวพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ แต่โชคดีหน่อย ลมกระโชกแค่เบาๆ ไม่ถึงกับลมแรงนะครับ และมีฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะระยะ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณแก้วเป๊กคนบึงกาฬ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกตั้งแต่ตี 3 ของเมื่อคืนนี้นะครับเป็นต้นมา ตกเป็นระยะระยะหนักสลับกับเบาจนถึงในขณะนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณปีโป้วิชัย ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่นิคมพัฒนาระยองนะครับ มีฝนฟ้าคะนองลงมาแต่โชคดีหน่อย เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีลมกระโชกแรงนะครับ มีแค่ฝนและไม่มีฟ้าด้วยนะครับ ตกอย่างสวยงามเลยนะครับ สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับชาวนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณนพกร สถาปวิษณุชัย ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เป็นภาพฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น สร้างความชุ่มฉ่ำแต่เป็นผลเสียให้กับพื้นที่ชาวเกษตรกร ที่กำลังกรีดยางนะครับ กรีดยางเพิ่งเสร็จ ยังไม่ทันหยอดน้ำกรดเลยนะครับ ก็ต้องทิ้งทั้งหมด เรียกกันได้เลยนะครับว่า เหนื่อยฟรีกันเลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณชนันทิดาอ้ายหมื่น ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เป็นภาพพายุลมหัวกุดนะครับ หรือพายุลมบ้าหมู ซึ่งสาเหตุของการเกิดพายุลมบ้าหมู หรือพายุลมหัวกุดทางภาคอีสานเรียกกันนะครับ เกิดจากอะไรเกิดจากในด้านของพื้นดินที่ร้อนระอุจากแสงแดด อากาศเหนือพื้นผิวลอยตัวเข้ามาปะทะนะครับ เข้ามาพัดเฉือนกันก็จะเกิดเป็นลมงวงหมุนวนขึ้นมานะครับ บางครั้งก็มีขนาดใหญ่ บางครั้งก็มีขนาดเล็ก ขึ้นอยู่กับลมที่พัดเข้ามานะครับ และพื้นดินที่ร้อนระอุจากแสงแดด ขอบคุณข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงที่บริเวณพื้นที่ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งฝนนะครับในบางพื้นที่ก็ตกลงมาหลายรอบเช่นกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่าย บริเวณพื้นที่ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์เช่นกันนะครับ ฝนตกฟ้าคะนอง2รอบเลยนะครับ เมื่อวานนี้ สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับพื้นที่ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณคมสันบุญประโคน ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ฝนที่ตกก็สร้างความชุ่มฉ่ำเช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณแสวงเที่ยงธรรม รวมถึงภาพเหตุการณ์ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ก็มีฝนตกหนักเช่นกันนะคะเมื่อวานนี้ สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับพื้นที่เกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนกันนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่หนองบัวลำพู ที่บริเวณพื้นที่บ้านโคกม่วงชุมนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู ก็มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ซึ่งในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง หอบเอาลมกระโชกแรง พัดเอาเต็นท์รวมถึงเก้าอี้ ล้มระเนระนาดกระจัดกระจาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และปิดท้ายด้วยภาพข่าวเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สร้างความเสียหายในด้านของสังกะสีนะครับ สังกะสีบ้านเรือนของชาวบ้านระเนระนาดกระจัดกระจาย รวมถึงกระเบื้องหลังคาเรือนของชาวบ้าน ที่เพิงออกนะครับ แทบจะทั้งหลัง และสังกะสีที่โดนในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงพัดปลิวไปตกไกลเลยนะครับ เรียกกันได้เลยนะครับว่าเกิดความวุ่นวายอลหม่านกันทั้งคืนเลยนะครับ เที่ยววิ่งหอบเก็บสังกะสี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณชเวงบุตรดาจักร รวมถึงในวันนี้นะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงพายุฝนฟ้าคะนองที่เข้ามา ซึ่งนะครับในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เข้ามาโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดในฤดูร้อนหรืออากาศที่ร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในทุกปีจะเป็นในช่วงของเดือนมีนาคมจนถึงเมษายน แต่ในปีนี้นะครับคาดว่าจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้วในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ใดที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมถ้าจะเรียกว่าในด้านของพายุฤดูร้อนก็ไม่ผิดนะครับเพราะในด้านของพายุฤดูร้อนกับพายุฝนฟ้าคะนองก็เป็นตัวเดียวกันส่วนในด้านของพายุฤดูร้อนจะมีความรุนแรงของในด้านของแรงลมมากกว่าและในบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าจากอะไร จากบริเวณพื้นที่ใดที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมก็ย่อมจะเกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศและมีความรุนแรงตามสภาพภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ตามที่แอดมินแจ้งเตือนนะครับว่าจะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ 3 กุมภาพันธ์จนถึง 10 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งคลิปแอดมินได้ลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับและคาดการณ์บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมากกว่าพื้นที่อื่นนะครับ เพราะอะไรเพราะพื้นที่ภาคอีสานก็เริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีอากาศเย็นตลอดทั้งช่วงไม่ต้องพูดถึงพื้นที่อื่นไกลนะครับพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษก่อนหน้านี้อุณหภูมิก็แตะอยู่ที่ 16 จนถึง 19 องศาตลอดทั้งช่วงเลยนะครับในหน้าหนาวของปีนี้ เพิ่งอุณหภูมิแตะที่ 20 องศาขึ้นในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับในด้านของอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมก็เสี่ยงที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดเรียกว่าพายุฤดูร้อนก็ไม่ผิดนะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อ โดยเฉพาะนะครับในวันนี้เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทรา ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญมุกดาหารกาฬสินธุ์ สุรินทร์ศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานีก็มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ซึ่งอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังอ่อนลง ซึ่งจะมีลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีหมอกในตอนเช้า ซึ่งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยประมาณ 1-2 องศา ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก มีพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ กำลังอ่อน ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้นะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 4-5 กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 12-23 องศา และสูงสุด 32-37 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 4-13 องศา ลมตะวันตกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีฝนนะครับ โดยเฉพาะทางตอนกลางถึงตอนล่างและฝั่งตะวันออก ทางตอนบนก็มีฝนบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ซึ่งในวันนี้โดยภาพรวมอากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับ จะมีหมอกเข้ามาบางพื้นที่ในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งจะมีฝนเข้ามาร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ซึ่งในขณะนี้นะครับ ขณะที่แอดมินได้บันทึกเสียงในขณะนี้ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยดินปรอยๆเข้ามาในตอนนี้นะครับ พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้างในวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 15-24 องศา และสูงสุด 34-37 องศา บริเวณพื้นที่ยอดภู จะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 35-37 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้า มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วนจะมีฝนเข้ามา 10% บริเวณเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ตั้งแต่วันที่ 4 จนถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาฝั่งล่างของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ในบางวันนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารไปให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ